สวัสดีครับ พบผมในช่องภู่รวมมิตรนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำวิธีการผูกเหยื่อปลอมโดยที่ไม่ต้องมีสายช็อค เราสามารถเอาสายหลักของเราเนี่ยในรอกเนี่ยมาผูกได้เลยนะครับ เนื่องในกรณีที่ว่าเราเกิดไปตกปลาช่อน แล้วสาย PE เราขาดนะครับ แล้วเราไม่มีกิ๊บเราไม่มีสายช็อคที่จะต่อนะครับ เราก็สามารถผูกไปกับตัวเหยื่อได้เลยนะครับ หลังจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมได้ทำวิธีการสอนไป คลิปนี้ผมจะมาผูกให้ดูอีกหนึ่งเงื่อนอีกหนึ่งแบบนะครับ ซึ่งโคตรง่ายโคตรแข็งแรงและประหยัดเวลาไม่แพ้กันครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผูกยังไงครับ ไปครับนะครับ วิธีการผูกก็ง่ายไม่แพ้กันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำสาย PE ของเราเนี่ยใส่ไปในบ่วงของเหยื่อปลอมเลยนะครับ ผูกได้ตั้งแต่กบยาง กบไม้เหยื่อปลาปลอม หรือเหยื่ออะไรก็ได้ครับที่เป็นเหยื่อปลอม ใส่ไปในลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะหลังจากนั้นเรานำสายที่เราสอดไปเนี่ยมาทับกันในลักษณะอย่างนี้ แล้วเราก็วนกลับมาสอดด้านล่างนะครับ เห็นไหมฮะมาสอดอย่างนี้ คล้ายๆกับเราจะผูกเงื่อนตายอะครับ นั่นแหละคล้ายกันเลยนะครับ แต่เพียงแค่เงื่อนตายเนี่ยเราสอดเสร็จแล้วเราก็ดึง แต่ตัวนี้เมื่อเราสอดเสร็จแล้ว เรานำกลับมาทับกับสายหลักของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็วนกลับมาทับในลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะแล้วก็วนกลับมาครับ แล้วก็สอดไปอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะคล้ายกับเราผูกเงื่อนตาย2ครั้งนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ดึงครับ เห็นไหมพอดึงแน่นอย่างนี้เสร็จ เราปล่อยหัวนี้ไปเลยนะครับ ปล่อยเจ้าตัวนี้ เราจับสายหลักครับ แล้วเราจับตัวเหยื่อ แล้วเราก็ดึงครับ มันก็จะเข้ามาติดกับตัวเหยื่อแบบนี้เลยนะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ส่วนที่เหลือก็ตัดทิ้งนะครับ เงื่อนตัวนี้นะครับ ง่ายไม่แพ้กับเงื่อนตัวที่ผมสอนผูกไปในคลิปที่แล้วนะครับ แถมแข็งแรง ประหยัดเวลาผูกง่ายไม่แพ้กันครับ ดึงยังไงก็ไม่มีหลุดครับ เป็นไงกันบ้างครับกับวิธีการผูกเหยื่อปลอมด้วยวิธีนี้ ง่ายไม่แพ้กับคลิปที่ผ่านมาเลยนะครับ กับคลิปที่ผมสอนมานะครับ ผูกได้กับเหยื่อปลอมทุกชนิด และยังนำไปผูกตาเบ็ดลูกหมุนผูกกิ๊บได้ด้วยนะครับ โอเคครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนมือใหม่อยากจะให้ผมสอนผูกอะไรสอนทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ